โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปเกมสล็อตนะครับ หาเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับแอปนี้เป็นแอปที่มีอยู่บน Google Play นะครับ ระบบปฏิบัติการ Android เนาะถ้าใครที่ใช้ Android อยู่แล้วก็มีเวลาว่างนะครับ อยากหาเงินเข้า Wallet จากเกมบนมือถือเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ เราสามารถที่จะหาเงินได้หลากหลายช่องทางมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูช่องทางแรกกันก่อนนะครับ นี่จะเป็นตรงนี้เลยนะครับอ่าด้านบนซ้ายเนาะอันนี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณครึ่งวันนะครับ ก็ได้รับยอดเงินมาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทตรงนี้นะครับนี่ก็ตรงนี้เนี่ยการถอนเงินนะครับขั้นต่ำเลยนะเมนูตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ หกเค นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น หกพัน บาทนะครับ โดยที่ถ้าเราจะถอนเงินตรงนี้ได้เนี่ยเราจะต้องสปินนะครับให้ครบ หนึ่งพัน ครั้งนะครับแล้วก็จะต้องมียอดเงินตรงนี้ ถึง หกพัน บาทด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะก็เล่นมาประมาณครึ่งวันนะครับอ่าแล้วก็การถอนเงินสูงสุดของแอปนี้จะอยู่ที่ สามสิบเค หรือ สามหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ก็เงื่อนไขก็จะค่อนข้างยากเลยนะครับ ก็คือจะต้องสปินให้ครบ สามพัน ครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเกมสล็อตเนี่ยมันมีการ spin auto อยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าแอปนี้เนี่ยเวลาที่เรา spin auto ไปเนี่ยบางทีมันจะมีโฆษณาแทรกขึ้นมา เราก็ต้องมาคอยกดปิดนะครับ ก็เลยอาจจะยากนิดนึงเนาะสำหรับเมนูแรกที่ผมแนะนำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกันนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะสามารถกดตามผมได้เลยนะครับ นี่ก็เมนูตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะถอนได้ทุกวันเลยนะครับ โดยที่เราจะต้องหาเงินมาใส่ในกระปุกออมสินตรงนี้นะครับ โดยเราจะหาเงินมาใส่ในกระปุกออมสินตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือเขาเขียนไว้ว่าทุกครั้งที่เราดูวิดีโอจะมีเงินสดจำนวนหนึ่งนะครับ มาอยู่ในกระปุกออมสินนี้เนาะ โดยที่เราก็เก็บสะสมไปนะครับ พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาถอนออกได้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะ สามารถกดดูรายละเอียดได้แบบนี้อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูตรงนี้ ต่อไปนะครับอ่ะการหาเงินช่องทางที่สามนะครับ จะเป็นตรงรูปกล่องของขวัญสีแดงๆตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นแนวทำภารกิจนะครับ โดยเขาจะมีภารกิจให้เราทำเนี่ยเจ็ดวันนะครับ ถ้าทำครบทุกภารกิจเลยเนี่ยจะได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งภารกิจมีอะไรบ้างอ่าอย่างวันแรกเนาะก็จะต้องมีการคลิกให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ ตรงนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วอ่าผมกดรับรางวัลไป แล้วก็ดูวิดีโอให้ครบ สิบห้า วิดีโอนะครับ ก็ตอนนี้ผมดูไปแค่ สาม วิดีโอนะครับ ยังไม่สำเร็จเนาะ เราสามารถดูได้นะครับว่าวันที่สองเนี่ยมันจะให้เราทำอะไรนะครับนี่ วันที่สาม สี่ ยังล็อกอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เขาเขียนไว้เนาะว่าฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าไอ้เมนูตรงนี้เนี่ยช่วงวันที่เจ็ดเนี่ยมันจะให้เราเชิญเพื่อนเป็นพันคนเลยนะครับ ถือว่ายากมากนะครับ ถ้าใครที่จะทำตรงนี้แล้วแบบ ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับ ก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ อ่า ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ละกันนะครับสำหรับช่องทางนี้เนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับ อ่า เป็นรูปคนเนาะ อันนี้นะครับจะเป็นช่องทางการหาเงินจากการเชิญเพื่อนนะครับ โดยที่ถ้าเราเชิญเพื่อนเราจะได้รับเงิน หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครที่เชิญเพื่อนเก่งๆ หรือว่าเป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะกดเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ไปเชิญนะครับ อ่า ตรงนี้ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ เขามีกฎกติกาเขียนไว้อยู่เนาะ โอเค ช่องทางการหาเงินหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่มันก็จะมีการหาเงินเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือ ในระหว่างที่เราทำการสปรินต์ไปเนี่ย มันจะมีเป็นวงล้อโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ในวงล้อเนี่ยมันจะมีเป็นพวกรูปเพชรรูปอะไรอะเนาะ เพื่อนๆก็อย่ากดทิ้งนะครับ แนะนำให้กดปั่นวงล้อตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันมี เงินนะครับที่สามารถถอนเข้าบัญชี True Money Wallet ได้เนี่ยอยู่ในวงล้อนั้นด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยโชคดีหมุนไปตรงกับยอดเงินตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดถอนเงินแล้วก็เงินมันจะเข้าบัญชี True Money Wallet ให้อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องรออะไรเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็ สามารถปั่นไปได้เรื่อยๆนะครับ เก็บสะสมเงินด้านซ้ายบนไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าครบ สามพัน นะครับ แล้วเราปั่นไปครบ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย เราก็สามารถที่จะถอนได้เนาะ แต่ตรงนี้ถอนได้จริงไม่จริงเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขยันหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่า เปิด auto click อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับสำหรับ แอปนี้เนี่ยผมคิดว่าการใช้ auto click เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ work อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจกดเนาะอ่า ตรงนี้ ผมได้เป็นอะไรเอ่ย เมื่อกี้นี้น่าจะเป็น เงินนะครับผม โอเค ก็ อ่านี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยวงล้อเสี่ยงโชคนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆเจอวงล้อตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่ากากบาททิ้งนะครับให้เพื่อนๆกดหมุนเนาะ แล้วก็ทนดูวิดีโอสักแป๊บหนึ่ง นะครับวิดีโอก็จะประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเนาะซึ่งถ้าเราจบวิดีโอนี้ไปแล้วเราไปหมุนเนี่ยได้ตรงรูปก้อนเงินเนี่ยเราสามารถที่จะถอนเข้า wallet ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ได้เป็นเพชรมันก็ เป็นเงินอยู่ดีนะครับแต่แค่ว่าจะต้องเก็บสะสมนิดนึงเนาะอ่านี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนี่นะครับอ่าอย่างตรงนี้เนี่ยผมสามารถที่จะถอนเงิน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยเข้าบัญชี True Money Wallet ได้เลยนะครับผมก็กดรับรางวัลเนาะ อ่าโอเคผมทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นช่องทางในการหาเงินจากแอปนี้อ่าแล้วก็ผมลืมไปเมนูหนึ่งนะครับก็จะเป็น รูปเพชรตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยอ่าตรงนี้ รูปเพชรตรงนี้นะครับการถอนเงินเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าไอเหรียญที่ผมแนะนำตอนแรกเนาะโดยการถอนเงินเนี่ยจะแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่านั้นเองนะครับผมอ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับ อ่าตรงนี้ก็เราจะต้องทำการเช็คอินนะครับอ่าตรงนี้ก็ถ้าจะถอน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ผมก็จะต้องทำการเช็คอินนะครับโอเคตรงนี้ผมก็ทำการกดเช็คอินแล้วก็รอโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับก็ผมทำการดูโฆษณาจบละเงื่อนไขในการถอนเงินผมก็ผ่านละแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมยังไม่มีเพชรเลยนะครับนี่อ่าสังเกตว่าผมยังไม่มีเพชรเลยเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหาเพชรกันนะครับว่าเพชรมันหาได้จากที่ไหนนะครับอ่าเราย้อนกลับมาที่หน้าแรกเนาะเพชรนะครับก็จะนี่เลยตรงนี้เลยนะครับนี่เพื่อนๆสามารถที่จะกดได้เลยนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งมาอีกนิดนึงนะครับก็รอให้โฆษณาจบนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคครับผมก็ได้เพชรมา เจ็ดจุดเก้า แล้วก็ได้เหรียญเหรียญดาวตรงนี้ด้วยนะครับก็เหรียญดาวนะครับผมนี่มันจะเป็นเหรียญตรงนี้เนาะเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะครับนี่อ่าเหรียญตรงนี้นะครับวันถัดไปเราสามารถที่จะมาถอนได้นะครับนี่ อ่าตรงนี้เลยนะครับวันพรุ่งนี้เราก็กดเข้ามาแล้วก็มาถอนตรงนี้ นะครับอ่ะทีนี้ผมได้เพชรมาแล้วเดี๋ยวผมไปดูก่อน เพชร เจ็ดจุดเก้า เพชรนะครับตีเป็นเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เนาะก็ต้องเก็บไปอีกนิดนึงนะครับถึงจะสามารถมากดถอนรางวัลจากตรงนี้ได้ นะครับก็สรุปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะในส่วนของแอปสล็อตแอปนี้นะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะหาเงินออนไลน์จากเกมบนมือถือก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet จะมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับโดยคลิปนี้ผมจะแจกซองแดงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็กติกาง่ายๆนะครับสำหรับการรับซองเพียงแค่เพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับถึง ห หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไลค์นะครับ ก็หลังจากที่ไลค์ครบเมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำลิงก์ซองอั่งเปา True Money Wallet มาแปะไว้ให้นะครับ ใครดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ก็ฝากรบกวนเพื่อนๆกดด้วยนะครับ เวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ